รถมันสิมมปีบ่ต่อไป
เบิ
โอ้ยมัน
ด
มาไปเลยไปเลยตี
มาเบิ้งพี่มาเบิ้งมาเบิ้งพี่ก่อนมาเบิ้งพี่ก่อน
อย่ายิ้มเด้อ
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่
เอาพี่น้องถ่ายรูปไปบัดนี้
สายเส้น
อย่า
เดี๋ยว
ยานตกโอ้ยยาน
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ยาน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยาน
เดี๋ยวอดีตตกอีหลี
ยาน
อีแกมึงจะสะตกหลุมดูไหล
มันบ่ได้ติ่งแห้งจักเม็ดเดียวเนี่ย
เป็นอย่าง นั่งอยู่ดี
รถจะออกแล้วผู้โดยสารกอดแอวกันเด้อ
โอ้ยหนูสิกอดผู้ใดบัดนี้มาแม่มาให้กอดแล้วเร็ว
เอามัน มันบ่ได้ถึงขนาดต้องกอดแอวดอกมันบ่อันตรายปานนั้น
อีโชเฟอร์มึงอย่าบอก
งับออกไปหยุ่งยังน้ำเพลินด้วยนี่
อีผัก
รถคันนี้บ่มีโซเฟอร์ติ
บ่มีกอดแอวโชเฟอร์ไปในเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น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 
ยาน ยาน
เดี๋ยว
ยานตกโอ้ยยาน
เดี๋ยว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 
ยาน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยาน
เดี๋ยวอดีตตกอีหลี
ยาน
อีแกมึงจะสะตกหลุมดูไหล
มันบ่ได้ติ่งแห้งจักเม็ดเดียวเนี่ย
โอ
ข่อ้ยคือเห็ดค่อยๆนึงเจ้าคือกอดแห้งแท้
ย
เฮ็ดอีกเทื่อเนี่ย
ของมันจะช้ำนะลูกพี่
เอาอีกจัง
ย่านก็ย่านมันเป็นตะคองตะคือนั่นก็ได้จะเป็น
โอ้
โอ้
อย่างโอ้
โอ้
เดี๋ยว
โอ้นั่น
โอ้ยโอ้ย
โอ้กูนาย
ขันย่างไหลไปนั่งข้างหน้าไป
ข้างหน้าไปทางข้างหน้า
ไปนางทางหน้าไป
มาผู้นี้มานั่งข้างหลัง
ผู้หญิงมาทางหลัง
มา
โอ้ย
ลงมา
ข่อยก็ถือกลุ่มคักแท้
โอ้ยมาเดี๋ยวโดดมาเถื่อมันต้องคุมไหม
มืออื่นเห็นรถบัสไหมได้เด้อสู
นะ
งานได้เข่าให้ไว้
โจกพ่อเกียร์ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะลบในจักหน่อยดิ
ยัง
ตายแล้วจะว่าแหล่ว่าซ้ำเขาแล้วละ
เข้าไป
เอาแล้ว
เข้าไป
เข้าเกียร์แล้วพร้อมแล้วเด้อ
เอาดีๆเด้อ
ไปเด้อบัดนี้
ข่อยบ่มาอีกเด้อ
อุ้ยแต่ว่าขันย้ายซีอยู่นี่รถพลิกพุ่นเลย แล้วจะเอาแบบย้ายซี เดิน
ว่าเมื่อคืนฝันดีบ่
ค่ะ ฝัน
ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ค่ะ
เป็นหยัง
ฮะ
ถามความฝันให้หยัง
ว่าเป็นหยัง
ฝันเห็น <laughs> ฝันเห็นแอ่งเห็นกาบ่เมื่อคืน
อย่าเฝ้า
เอาคือบ่ อันนี้คือบ่กอดแอว
กอดแอวเดี๋ยวนี้
กอดแอว
กอดแอวรัดเข็มขัดโอ้ยโอ้ยอย่าโจกแห้งโอ้
โอ้ยกอดมือเดียวมันสิโตกอดสองมือเออ
กอดแอวละเข่าเกียร์ให้แน่
เอา
กำคันเร่งดีๆ
เห็นมองเข่าเกียร์ว่ามันเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย
เออ บ่แม่นเกียร์กับปุกเด้เขาต้องรับซุมือนี้ไม่แต่เกียร์ออโต้
เข่าเกียร์ไป
เขาทำแม่มันไปบ่ได้
เอาไปละเด้อบัดนี้
เป่าเข่าเร็วๆ โอ้ยนั่นได้เข่าให้ไว้
โจกพ่อเกียร์ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะลบในจักหน่อยดิ
ยัง
ตายแล้วจะว่าแหล่ว่าซ้ำเขาแล้วละ
เข้าไป
เอาแล้ว
เข้าไป
เข้าเกียร์แล้วพร้อมแล้วเด้อ
เอาดีๆเด้อ
ไปเด้อบัดนี้
ข่อยบ่มาอีกเด้อ
อุ้ยแต่ว่าขันย้ายซีอยู่นี่รถพลิกพุ่นเลย แล้วจะเอาแบบย้ายซี ไปแล้วเด้อจ้าผู้โดยสาร
ไป
ไป
โอ้
ออดใส่บ่เนาะ